นี่ครับ อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ พบกับผมป๋องแป๋งฟาร์ม Channel นะครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันยามค่ำยามแลงนะครับ ช่วงนี้ก็กีฬานะครับ อยู่ อบต. นะครับ ก็เลิกงานค่ำแน่ บ่มีเวลาถ่ายคลิปตอนกลางวันนะครับ ก็เลยได้มาถ่ายตอนกลางแลง พอดีกับช่วงนี้ก็ได้เตรียมไฟไว้นำนะครับ ก็เลยเอาพอดีเลยถือโอกาสลองไฟนำ มื้อนี้ผมก็จะพามากินตำหอยนะครับ หอยเชอรี่นะครับ ตำบักหุ่งใส่หอยเชอรี่นะครับ นี่ เอ้ย แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บๆ นำกันกับผมเลยนะครับ นี่ขนมเส้นนะครับ มากินกับ แล้วก็มีแคบหมูนะครับ แล้วก็มีทอดไก่นะครับ ผักก็สิมีผักชีกับผักหอมเปรย์นี่นะครับ สำหรับผู้ใดที่ยังบ่ทันกินข้าวแลงนะครับ ก็หามากินไปพร้อมผมเลยนะครับ เอ้ย ผมมีวิธีการทำอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ผู้ใดที่ยังบ่ทันกินข้าวแลงก็เฮ็ดไปพร้อมวิธีของผมนะครับ แล้วก็มากินแซ่บๆ นำกันเลยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยครับ ไป ผงชูรสครับ ผมใส่ไปแต่ตอนโขลกเลยเนาะ ใส่แต่แรกเลย พริกครับ โขลกครับบัดนี้ ระวังพริกกระเด็นเข้าตานะครับ ใส่บักหุ่งลงไปจักหน่อย บักเขือเทศครับ ใส่ลงไปครับ บักนาวครับ น้ำปลาครับ ปลาร้าครับ 2 ช้อนนะครับ จากนั้นก็ยั่วให้เข้ากันเลยครับ แค่นี้นะครับ บ่มีอย่างไร ใส่เส้นบักหุ่งลงไปครับ บักหอยครับ ใส่ลงไป ตำเลยนะครับทีนี้ นี่ครับ ตำบักหอยบ้านๆ นะครับ เฮาก็ซิมเบิ่งเลย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเสิร์ฟขึ้นโต๊ะกันเลย นี่ครับ เป็นไงพี่น้อง ง่ายบ่ วิธีการทำนั่นแหละครับ ประมาณนั้นแหละครับ ถ้าพี่น้องเตรียมกับข้าวกับปลาแล้วก็มาลุยไปพร้อมกันเลยนะครับ นี่ครับ เลิกงานมาค่ำๆ เดี๋ยวขอจัดข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ นะครับ ฮ้อนๆ นะครับ นี่ครับ แซ่บนะครับพี่น้อง ช่วงนี้นักกีฬาเนาะครับ เตะ อันนี้ก็ตากแดดเบิดมื้อ เมื่อยๆ นะครับ กลับมาตำบักหุ่งแซ่บๆ นะ มีแฮงเลย สีดาว ขาไก่ทอดครับ ครับ ผมกินครับ แซ่บบักขนาดพี่น้อง เหงื่อเริ่มมาแล้วครับ สุดๆ แซ่บครับ มาพี่น้อง หอมเปรย์ครับ จุ่มโลดพี่น้อง หิวข้าวแล้วครับ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ยังบ่ทันกดติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามผมนำด้วยนะครับ ปลาแดกนัวๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ สดชื่น มีแฮง เลิกงานมาเมื่อยๆ ถืกตำบักหุ่ง เผ็ดๆ นัวๆ ครับ โอ้ ซื่น นี่ครับ จ้ำน้ำ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่ตอนน้องไว้เพียงแค่นี้เนาะครับ พบพ้อกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้เหมือนเดิมนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ